ไปครับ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  ไปครับ เย้ โอเค ฮะฮะฮะ
<laughs> No, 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 no.
What the heck เอาเลยนะครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยรายการไทยดีตอนดีเลยครับทุย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub นะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมนะผมจะมาสอนวิธีการ ย้าย map ที่เราเล่นเนี่ยลงไปใน server Minecraft นะผมนะโดย map ที่ผมจะทดสอบย้ายนะครับผมนะนั่นก็จะเป็น map อะไรดีวะเอา map Survival ก็ได้นะผมนะแต่ว่าจะเป็นแบบแบบว่าอ่าผมไม่ได้จะย้ายเราไม่เล่นเซิร์ฟเวอร์ถาวรนะก็คือแค่ทดสอบให้ดูเฉยๆนะผมนะก็ มาเริ่มมาเลยอย่างแรกนะผมนะให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นะผมนะที่เรา เปิดเซิร์ฟเอาไว้นะผมนะก็ผมจะใช้เป็นอันเก่าก็คือ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะผมนะที่เคยเปิดไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะผมนะอ่า นี่ครับ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะผมนะก็จะเปิด ไฟล์เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเอ๊ะมี หนึ่งจุด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งไม่น่ามีเนาะ โอเคก็จะเปิดเหมือนเดิมนะครับผมนะนั่นก็คือกดเปิด start dot bat ขึ้นมานะผมนะอ่าก็รอ ยี่สิบ วินะผมนะสำหรับใครที่เปิด start dot bat แล้วไม่ขึ้นนะผมนะแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะผมนะคลิปนี้ ไปดูกันได้นะผมนะอ่าก็เดี๋ยวจะรอ ยี่สิบ วินะผมนะเพื่อเป็นการทดพิสูจน์ให้ดูนะครับผมนะว่าตอนนี้มันเป็นโวธรรมดา เกะก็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 อันนี้แต่ไม่ต้องห่วงผมลง plugin skin เผื่อไว้แล้วนะผมนะ โอเคก็เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะโดยการที่เราจะเข้าเซิร์ฟ Minecraft ไปแล้วก็รอไอ้เซิร์ฟพวกนี้เปิดก็ขึ้นแล้วก็เข้าไปเลยนะครับผมนะ ปึ๊บ นี่นะผมนะก็อย่างที่บอกไปนะผมนะว่า ลง plugin skin เอาไว้นะผมนะอ่า เอาจริงผมปรับให้เป็นตัวแท้เข้าก็ได้แหละเออ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการเปิดเซิร์ฟว่าเปิดเซิร์ฟยังไงก็สามารถไปดูได้ในคลิปนี้ อีกแล้วนะผมนะเออ ก็ตามที่เคยบอกไปว่า เราต้องมีอันนี้ค้างไว้นะต้องเปิดค้างไว้ถ้าไม่เปิดค้างไว้เซิร์ฟเราก็จะหลุดดับไปได้นะผมนะมาเข้าเรื่องนะครับผมนะไร้สาระไปละเราจะมาสอนวิธีการลง map กันนะผมนะโดย map นี้นะผมนะคือไม่มีอะไรเลยนะผมนะเดี๋ยวปรับเป็นอันนี้แล้วกัน เนี่ยคือไม่มีอะไรเลยเว้ยก็คือเป็น world ที่ generate มาเฉยๆเลยนะผมนะอ่าโอ้ เฮ้ย world นี้ก็ generate สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ย่าทำไมกูไม่ใช้ world นี้ในการเล่นเอาชีวิตรอดวะ เออไม่ใช่ละ ไร้สาระไปเยอะแล้วเฮ้ยบอกว่าจะเล่น เอ้ยเล่นที่อะไรบอกว่าจะสอนวิธีลง map ใช่ไหมอ่ะอย่างแรกนะผมนะให้เราออกเซิร์ฟไปก่อนออกเซิร์ฟไปก่อนออกเซิร์ฟไปก่อนอ่ะ stop แม่งเลย stop serve s stop นะผมนะ อ่ะเกมเราไม่ต้องออกก็ได้นะผมนะ อ่ะวิธีการนะผมนะโอ้ยกูจะเปิด โอ บี เอส ทำไม อ่ะวิธีการไม่ใช่ วิธีการนะผมนะให้เรานั้นนะผมนะทำการเอ่อ ทำการเอา map ที่เราจะลงก่อนนะผมนะก็จะใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ appdata เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะไปที่หมวดหมู่ save นะผมนะแล้วก็ทำการ หา map ที่ผมเอาไว้ใช้เล่นนะผมนะโดย map นั้นก็คือ map KaoKung Kub apostrophe s survival นะผมนะอ่ะ เราได้มาแล้วนะผมนะให้เราไปที่ตัวโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะผมนะก็คือตัวนี้ ให้เราทำการไปตามหาคำว่า ไหนวะ server property ตัวนี้นะผมนะคลิกขวารันด้วย edit with notepad นะผมนะใครไม่มีก็ไปหาเอานะฮะ เอานะ จากนั้นนะผมนะให้เราทำการ อ่าแป๊บนึงปิดก่อน โอ้ยกูข้ามขั้นตอนหมดแล้วแหละมาให้เราทำการลากอันนี้เข้ามาใส่เอาไว้ในนี้นะผมนะ ลากเข้ามามันจะเป็นโวนะผมนะจากนั้นให้กดไปที่ อ่า server property คลิกขวาแล้วก็ edit with notepad ผมพูดอาจจะงงๆนิดนึงนะผมนะ ก็ตามหาว่า level name ตัวนี้เป็นโวใช่ไหมให้เราทำการก๊อปอันนี้มานะผมนะก๊อปมาให้หมดเลย จึ๊บ ก๊อปมาให้หมดนะผมนะแล้วเราทำการเปลี่ยน level name world ตรงนี้เป็น อ่า ที่เราก๊อปมานะผมนะ จากนั้นแค่นี้เลยเสร็จแล้วนะผมนะกด save ปุ๊บปิดไปเลย จะทำการรันเซิร์ฟขึ้นมาอีกทีนะผมนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนรันเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะผมนะเจอกันเย้ ก็นะผมนะเปิดเซิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนะจากนั้นให้เราทำการไปที่ Minecraft Multiplayer แล้วก็เลื่อนหาเซิร์ฟเวอร์นะผมนะอ่า ปึ๊บ เมื่อเข้าไปใช่ไหมนี่ นี่เว้ยมันก็จะเป็น map ที่เราเล่น เล่นแล้วเว้ยเออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ผมมีข้อควรระวังนิดนึงนะผมนะถ้าจะย้าย map มาจริงๆแนะนำให้เก็บของลงหีบก่อน นะผมนะไม่งั้นของมันจะหายไปหมดเลยนี่นะผมนะก็จะ มาแล้วนะผมนะสำหรับ ตัวเซิร์ฟเวอร์นะผมนะอ่าอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นแบบที่ผมเล่นเลยนะ อ่าแต่ถามว่าของไม่ไปไหน คือ ของที่อยู่ในตัวและ Ender Chest จะหายไปทั้งหมดเลยเว้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่คือมันหายหมดเลยอะ ข้อควรระวังก็คือให้ทำการเก็บของก่อนนะฮะ หรือเป็นเพราะว่าปรับ online mode เป็นเพราะไม่น่าเกี่ยวงั้นเดี๋ยวเราปรับเป็น True ดูไหม เจอกัน โอเคนะผมนะตอนนี้ผมเปลี่ยนจาก online mode เป็น ผมเปลี่ยน online mode จาก false เป็น true เรียบร้อยแล้วนะผมนะเดี๋ยวลองเข้าเซิร์ฟดูว่าเกี่ยวไหมมีผลหรือเปล่าผมคิดว่ามัน มันมีผลเฉยเลย อันนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะผมนะก็คือตอนนี้ใช้เป็นตัวแท้เล่นแล้วนะผมนะ ก็ไปยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ผมนะครับถ้าอยากใช้โวเดิมก็แค่ไปเปลี่ยนไอ้ไฟล์ตรงนั้นอ่ะเปลี่ยนจากชื่อ map ที่ลงไว้เป็น ชื่อโวเหมือนเดิมนั่นแหละฮะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เจอกันละเจอกันไปละ